คลิปนี้นะครับผมมีวิธีการมาบอกว่าจะเริ่มลดน้ำหนักยังไงในช่วง สามถึงห้า กิโลแรกนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นตัวเลข สามถึงห้า กิโลครับเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนที่ลดน้ำหนักอ่ะมีกำลังใจนะครับในการเริ่มต้นอาอาจจะแบบลดช่วงประมาณ สามถึงห้า กิโลเนี้ยพอลดได้ปุ๊บเนี่ยมันมันจะเกิดกำลังใจนะครับอาอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในร่างกายทีละนิดอ่ะอาจจะพุงแฟบลงใช่ไหมครับเอวลดลงไขมันตามส่วนต่างๆตามใบหน้าอะไรเงี้ยมันลดลงอ่าอาจจะมีคนเริ่มทักขึ้นว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาผอมจังเออผอมลงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้รู้สึกว่าเออมีกำลังใจแต่มันจะเริ่มต้นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้สวัสดีครับผมบอส Body Hero นะครับก็เป็นเทรนเนอร์แล้วก็โค้ชสอนฟิตเนสนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่กำลังวางแผนลดน้ำหนักนะผมจะบอกงี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเราจะลดน้ำหนักแล้วทำให้แบบรูปร่างเราดีขึ้นด้วยนะครับแน่นอนมันต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปอยู่แล้วใช่ไหมเราต้องแบบเล่นเวทใช่ไหมล่ะครับแล้วก็ cardio เพื่อลดไขมันลงมาอะไรแบบนี้ทำควบคู่กันไปหรืออาจจะแบบเป็นกิจกรรมออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันทำให้ หุ่นของเราเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดคนที่จะเริ่มลดแบบคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับซึ่งในคลิปนี้จะเอาวิธีการมาเล่าให้ฟังอย่างแรกเลยนะที่ผมอยากให้ลองไปปรับกันดูนะครับอย่างแรกคือเราต้องเห็นภาพรวมก่อนภาพรวมในที่นี้เนี่ยคือเราต้องรู้แล้วว่า เรากินวันนึงเนี่ย กินอาหารเป็นยังไงบ้างนะครับอาหารประเภทไหนบ้างถามว่าเอ๊ะจะทำยังไงล่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับในยุคนี้นะคือคุณต้องถ่ายรูปนะครับอ่าเราอาจจะถ่ายรูปปกติเราอาจจะถ่ายรูปอาหารไว้แบบเอออะไรน่ากินอย่างเงี้ยใช่ไหมถ่าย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 เก็บไว้นะครับแต่อันเนี้ยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนมาแบบถ่ายอาหารทุกอย่างที่เรากินในหนึ่งวันนะครับอาจจะแบบครบหนึ่งอาทิตย์แล้วเรามาดูภาพรวมมันเหมือนมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนการทำบัญชีนะครับอ่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ใช้เงินแล้วไม่เหลือเงินเก็บเลยถามว่าเอ๊ะวิธีการที่ง่ายที่สุดที่เราจะตรวจสอบคืออะไรนะครับไม่ใช่ว่าไม่ซื้อของเลยนะเออไม่ใช้เงินเลยแต่เราต้องเห็นภาพรวมว่าเราใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นอ่าเหมือนกันเลยร่างกายเราเนี่ย เรากินอะไรที่มันเป็นพลังงานสูงเกินไปกินอะไรที่มันดูเล็กๆน้อยๆแต่มันบ่อยเกินไปไหมอย่างเช่นบางคนน่ะอาจจะกินแบบพวกกาแฟที่มันมีน้ำตาลนะครับวันหนึ่งสามแก้วสองแก้วอย่างเงี้ยนะครับพลังงานมันก็อาจจะเกินได้วิธีการแรกที่ผมแนะนำเลยคือถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเรากินอาหารดีหรือยังมีสารอาหารที่ดีไหมโปรตีนเพียงพอไหมมีผักใยไฟเบอร์ไหมกินข้าวน้อยเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับวิธีการแรกที่แนะนำคือไปถ่ายรูปอาหารไว้แล้วก็อาจจะจดไว้ก็ได้ว่าวันนี้กินอะไรบ้างแล้วพอในอาทิตย์นั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาดูภาพรวมว่าเรากินดีหรือยังข้อที่สองที่ผมจะแนะนำให้ไปปรับนะครับก็คือเพิ่มโปรตีนในมื้ออาหารนะครับผมสังเกตอย่างหนึ่งว่า คนทั่วๆไปเนี่ยที่เริ่มลดน้ำหนักนะครับจะกินโปรตีนได้น้อยนะคือเราลองดูใน เมนูอาหารทั่วๆไปก็ได้ในร้านอาหารตามสั่งหรือสตรีทฟู้ดข้างทางนะครับร้านอาหารทั่วๆไปที่เรากินน่ะจะสังเกตเลยว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปมาเนี่ยเราจะเห็นว่าโปรตีนในจานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอย่างถ้าเป็นอาหารไทยแบบหากินง่ายๆอย่างผัดซีอิ๊วอย่างเงี้ยผัดไทยอีกอย่างแล้วกันอ่ะเห็นไหมว่าสารอาหารหลักๆเนี่ยมันคือตัวเส้นใช่ไหมครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ตัวโปรตีนเนี่ยมันน้อยนะครับคือมันอาจจะมีไข่สักฟองนึงใช่ไหมแล้วก็แบบหมูอีกนิดหน่อยนะครับคือถ้าเกิดเขาใส่โปรตีนเยอะเนี่ยแน่นอนก็ต้นทุนทางร้านมันก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครที่ยังกินโปรตีนได้น้อยเนี่ยอาจจะมื้อนึงน้อยกว่าแบบเนื้อสัตว์สัก หนึ่งฝ่ามือนะครับก็ไปไปเพิ่มพยายามเพิ่มนะครับอาจจะสั่งพวกแบบโปรตีนที่เราสามารถหาซื้อได้อะนะครับมากินเสริมมากินเพิ่มก็ได้ในมื้อนั้นน่ะการที่เรามีโปรตีนเพียงพอนะครับคือมันทำให้เราอิ่มด้วยแล้วก็มันทำให้ร่างกายของเรานะครับใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนเยอะขึ้นอ่าสำหรับคนที่ออกกำลังกายก็รู้กันอยู่แล้วว่าโปรตีนน่ะมันทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายใช่ป่ะสร้างกล้ามเนื้อข้อที่สามที่ผมจะแนะนำนะผมแนะนำให้ควบคุมเรื่องของแป้งและน้ำตาลนะครับข้อนี้สำคัญสำคัญมากเลยคือสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะครับแล้วไม่ใช่คนที่แบบเข้าฟิตเนสประจำแบบวันหนึ่งสองชั่วโมงเงี้ยหรือว่าเป็นนักกีฬาหรือว่าคนที่ใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาลเยอะๆนะครับคุณต้องควบคุมแป้งหน่อยอ่าเราอาจจะเคยเห็นว่าเออแป้งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อ้วนก็จริงนะครับแต่การกินพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะๆโดยที่มันไม่มีการใช้ออกไปเลยนะครับไม่มีการใช้พลังงานจากน้ำตาล จากแป้งพวกนี้เพียงพอมันก็จะกลับไปสะสมเป็นไขมันในร่างกายอยู่ดีนะครับก็เลยแนะนำว่าให้ควบคุมแป้งและน้ำตาลนะครับวิธีการควบคุมทำยังไงบ้างอันดับแรกเลยก็คือที่ผมบอกว่าให้ไปถ่ายรูปนะครับเราจะได้ดูภาพรวมว่าเอ๊ะในหนึ่งวันเนี่ยเรากินแป้งประมาณเนี้ยน้ำหนักเราลดลงไหมนะครับอย่าเพิ่งไปรีบตัดทันทีเลยนะให้ลดลงทีละนิดก่อนถ้าเกิดใครที่ชอบกินพวกเครื่องดื่มของหวานพวกนี้ลองลดพวกนี้เล็กๆดูก่อนอย่าเพิ่งไปลดข้าวอย่าเพิ่งไปตัดมื้ออาหารออกนะครับเราเอาทีละนิดก่อนลองลดจากพวกน้ำตาลนิดๆหน่อยๆหรืออาจจะกินผลไม้น้อยลงหน่อยในช่วงที่เรากำลังลดน้ำหนักนะครับเราควบคุมตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าแบบโหยน้ำตาลอยากกินพวกแป้งอยากกินของหวานมากๆระหว่างลดน้ำหนักเนี่ยมันทำได้ไหมทำได้ครับมันไม่ได้แบบกินมื้อเดียวแล้วอ้วนเลยแต่ผมจะบอกวิธีการ safe safe ให้ก็แล้วกันเวลาที่สมมุติว่าเราเราอยากกินของหวานอ่ะเออเราอยากกินไอติมสักแท่งนึงอย่างเงี้ยนะครับให้ไปกินช่วงมื้อก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายอ่าเพื่อที่เราจะได้ make sure ว่า ไอตัวน้ำตาลที่เรากินเข้าไปนะครับมันถูกใช้ไประหว่างการออกกำลังกายอ่าใช่ไหมครับเราเรากินน้ำตาลเนี่ยสมมุติว่า ออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราจะรู้สึกอ่อนเพลียมากๆเพราะว่าน้ำตาลในร่างกายเนี่ยมันลดลงใช่ไหมครับอ่าเราก็กินเลยจัดเลยครับไอติมเพื่อเติมน้ำตาลกลับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้พลังงานกับร่างกายเพื่อที่จะไปเติมตัวไกลโคเจนอ่าที่มันถูกใช้งานไประหว่างการออกกำลังกายพวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถ อยู่กับแป้งได้กินพวกแป้งพวกน้ำตาลได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบอดซะทีเดียวนะครับค่อยๆลดลงมาเท่านั้นเองเพราะว่าปัญหาของคนลดน้ำหนักส่วนใหญ่คือ ไม่ได้ควบคุมแป้งนั่นเองนะครับอาจจะแบบรู้สึกว่ากินน้อยลงนะแต่ว่าอาจจะยังกินพวกจุกจิกพวกนี้นะครับพวกน้ำตาลพวกอะไรพวกนี้บ่อยเกินไปก็ลองลดตรงนี้ดูก่อนนะครับถ้าชอบความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักฟิตเนสออกกำลังกายนะครับสามารถติดตามผมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ Body Hero นะครับถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ